สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี พิเศษนะคะ อี พี พิเศษนะ จะมีเฉพาะเลี่ยมเงินนะคะ เป็นเลี่ยมเงินแท้นะคะ เลี่ยมเงิน แล้วก็ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ และพี่ๆจะได้เห็นพระก่อนใครเลยนะคะ หรือสะดวกสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ มาวันนี้ อี พี พิเศษนะคะ มีเลี่ยมเงินอยู่ประมาณ สิบ องค์ได้นะคะ เป็นเลี่ยมเงินแท้นะคะ แต่พระนี่ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าดูไม่เป็นนะคะ <coughs> เริ่มจาก เริ่มจากนี้ก่อนนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ พระปิดตาหลวงปู่ทบ อ่า เป็นเลี่ยมเงินลงยานะคะ เก่าๆนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเป็นเลี่ยมเงินลงยานะคะ แบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นิ้วมือชัดเจนนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ หลวงปู่โต๊ะเป็นเลี่ยมเงินลงยานะคะ พระเนื้อผง นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ขอบข้าง ขอบข้างพอเห็นจะเป็นแบบปิ้นๆแบบนี้นะคะ ขอบข้าง นะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ขอบข้าง หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมา พระกริ่งค่ะ พระกริ่ง พระกริ่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ เป็นเลี่ยมเงินลงยา เดี๋ยวสักครู่นะคะ พระกิ่งค่ะ นี่นะคะ เป็นเลี่ยมเงินลงยานะคะ เลี่ยมเงินลงยาแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะนะ พระกิ่งนะคะ พี่ๆจ๋า นี่นะ ด้านหลังมีตัวอักษรรอเรือแล้วก็โค้ดนะคะ โค้ด นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ เนี่ยนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง มีเสียงกิ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ต่อมานะคะ พระปิดตาเหมือนกันจ้ะ พระปิดตา เอ่อ วัดสะพานสูงนะคะ เป็นเลี่ยมเงินลงยาเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลย นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆอยู่นะคะ นี่นะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ๆทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ นะคะ อันนี้เป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงนะคะ เก่าๆนะ เลี่ยมเงินลงยาค่ะ เลี่ยมเงินลงยานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ต่อมาเหรียญค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่น เลี่ยมเงินลงยาค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่น เลี่ยมเงินลงยานะคะ รอยเส้นสวยนะคะ รอยเส้นสวยตัวเหรียญนะคะ เก่าๆนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญอะไรนะจ๊ะ พี่ๆ ดูไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองนะ นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เหรียญ เหรียญรุ่นสีนะคะ เหรียญรุ่นสีเขาด้านด้านหลังเขียนว่ารุ่นสีนะ นี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเงินลงยาค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ต่อมาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆ นี่นะคะ เป็นเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ต่อมาหลวงปู่ทวดค่ะ พิมพ์อะไรไม่ทราบนะ <coughs> นี่นะ หล่อ หล่อเบ้า เป็นขี้เบ้านะคะ เป็นขี้เบ้า นี่นะคะ เลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงิน ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ เลี่ยมเงินลงยาค่ะ มีขี้เบ้านะคะ เล็บ อ่า ติดนิ้วเท้านะคะ ติดนิ้วเท้า หูชัดเจนนะคะ หน้าตาชัดเจนอยู่ค่ะ ส่วนมือเป็นแบบนี้นะ สวยๆเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ เป็นเลี่ยมเงินลงยานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ต่อมา หลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงพ่อโสธรเลี่ยมเงินลงยานะคะ หลวงพ่อโสธร เป็นเลี่ยมเงินลงยาค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวองค์พระนะคะ สวยๆนะคะ เลี่ยมเงินลงยา นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนเป็น เอ่อ สองพันห้าร้อยนะคะ ปี สองพันห้าร้อย นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆได้มาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเงินลงยาหลวงพ่อโสธร หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเหรียญค่ะ เหรียญ เหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ ซุ้มยกซุ้มสวยๆนี่เห็นไหมคะ พระครู อัจจันมาศ ปีสองสี่แปดศูนย์นะคะ ปีสองสี่แปดศูนย์ ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เป็นเลี่ยมเงินสวยๆเลยนะคะ นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะ พระมีมิติมากเลยนะคะ สวย นะ นี่นะคะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานะคะ พระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ เป็นเลี่ยมเงินลงยานะคะ เลี่ยมเงินลงยา พระสมเด็จนี่ค่ะ เก่ามากนะคะ เก่าแล้วสวยมากเลยนะคะ นี่นะ คือได้ไปนี่คุ้มแน่นอนนะ พระสมเด็จนะคะ <coughs> นี่นะคะ เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินลงยาค่ะ อันนี้ลงยามาแล้วนะคะนี่ นะคะ พระสมเด็จเลี่ยมเงินลงยานะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานะคะ เจ้าสัวค่ะ เหรียญเจ้าสัว เลี่ยมเลี่ยมเงินลงยาสีเขียวนะคะ เจ้าสัวนะคะ ไม่ทราบวัดไม่ทราบที่ไม่ทราบปีนะคะ ดูไม่เป็นนะคะ พี่ๆจ๋า นี่นะหน้าตาชัดเจนมากเลยนะคะ สันคอขึ้นสวยงามมากเลย นะคะ กลีบบัวด้านล่างสวยอยู่นะคะ เป็นเลี่ยมเงินลงยาสีเขียวนะคะ เลี่ยมเงินลงยาสีเขียว สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มียันด้วยนะคะ มียัน มีการจานยันด้วยค่ะพี่ๆจ๋า นี่นะ สวยๆเลยนะคะ เลี่ยมเงินลงยานะคะ เจ้าสัวเลี่ยมเงินลงยาสีเขียวนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ หมดไปแล้วนะคะ สำหรับเลี่ยมเงินมีประมาณสิบองค์นะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรีบจับจองกันเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าเลี่ยมเงินนี่น้องขายถูกสุดแล้วนะ รีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ถ้ากลัวไม่ทันนะคะ สายด่วนรีบสายด่วนกันเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม หรือสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า อี พี นี้ เป็น อี พี พิเศษนะคะ พี่ๆ <coughs> พี่ๆท่านพี่ๆลูกค้าเก่านี่จะรู้ว่าเลี่ยมเงินนี่ถ้าน้องได้มานี่รีบจับจองกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณลูกค้าเก่าแล้วพี่ๆลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะคะ จะพยายามหาพระมาให้เยอะที่สุดแล้วถูกนะคะนะ อี พี นี้ อี พี พิเศษนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ